ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอาแอดจะพาพี่น้องเฮานะครับมาตามลาวพัฒนานะครับ ท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่ได้ตามมาสองงวดแล้วนะครับของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับเป็น เพิ่งจะส่งมาให้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็น รอบด่วนๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับก็ชมบรรยากาศอยู่หน้าบ้านสวนของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> ครับ เอาเบิ้งปลาเห็ดไปก่อนพี่น้อง เอฟ ซี อยู่หัวหน้าเนาะครับเนาะ อยู่หัวไฮไปหน้านะครับมีปลาเห็ดพร้อมนะครับ เอาหลังจากเห็ดออกเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเก็บเห็ดนะครับ ครับอีกจักน้อยเห็ดก็ออกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับ <coughs> ลาวพัฒนาของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> มาแล้วนะครับเด้อ ครับเซียนนาดีขออนุญาตเขียนก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จังค่อยสิโชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ครับวันศุกร์นะครับ ที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหก เจ็ด ลาวพัฒนา อปากน้ำ เอาสายวิ่งสายหลุดนะครับพี่น้องซี่มาแล้วนะครับ สามตัวมาตัวนะครับ มีสาม มีสอง มีหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสามตัวมาตัวมีสามมีสองมีหนึ่งนะครับ ตัวเด่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด่นนะครับ เด่นที่หนึ่งกับสาม ครับเด่นหนึ่งกับสามได้พี่น้อง เอฟ ซี ของท่านอาจารย์อปากน้ำรอบนี้นะครับ ครับชุดจับคู่นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหก ครับถ้ามาหลักหนึ่งนะครับหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหก ถ้ามาหลักสาม สามสอง สามสี่ สามหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวกันก็คือสองนะครับเนาะเพราะว่าเด่นสามกับหนึ่งนะครับ ตัวกันเด่นที่สอง อ่ะ ตัวกันต้องเป็นที่สองนะครับเนาะเป็นเลขสองนะครับ เอาบ่ผิดบ่ถูกกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาอีก <laughs> กันนะครับ สองห้า สองหก เด่นที่หนึ่งกับสาม พี่น้องเฮาเตรียมตัวแคปหน้าจอครับ ครับวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับพฤษภาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์อปากน้ำนะครับ สามตัวมาตัวนะครับมีสามมีสองมีหนึ่งนะครับเด่นนะครับ ตัวเด่นก็มีหนึ่งกับสามครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับชุดจับกูหลักหนึ่งนะครับเนาะ หลักหนึ่งถ้ามาหลักหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับ ครับถ้ามาหลักสอง ถ้ามาหลักสามนะครับ สามสองสามสี่สามหก ถ้ามาตัวกันนะครับสองห้ากับสองหก ครับพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอนะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อปากน้ำครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ เบิ่งได้ชมไปนำกันนะครับ ครับทางช่องก็ตามให้อยู่ตลอดนะครับเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับท่านอาจารย์เพิ่นบ่ส่งมาให้นะครับเนาะ ครับก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อท่านอาจารย์นะครับส่งตัวเลขแนวทางมา ครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีโชคมีหมันนะครับผู้ใดเคยติดตามของท่านอาจารย์ออกปากน้ำนะครับ ก็ พิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดตัวเด่นตัวใดตัวรองนะครับเนาะ ครับรอบนี้เซียนนาดีก็ ขึ้นมาขึ้นชอบนะครับ เป็นการส่วนตัวก็คือสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สามนะครับ เอาเรียกวิ่งเรียกเด่นนะครับของท่านอาจารย์นะครับแม่นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับบรรยากาศฟ้าครึ้มครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝนที่ตกอีกแล้วมื้อนี้นะครับ ครับมื้อนี้เซียนนาดีสิเดินทางเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาปู่ฤาษีนะครับ ครับไป หาปู่ฤาษีนะครับมื้อนี้ ครับช็อตเด็ดนะครับต้องมีนะครับลาวพัฒนาของปู่ฤาษีนะครับเรียกสาย สายมูนะครับเนาะของปู่ฤาษีนะครับ ครับมื้อนี้สิมาตัวใดพี่น้องเฮารอติดตามไปนำกันนะครับ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอแล้วกะเซียนนาดีกะสิ ขอตัวนะครับเนาะเดินทางออกเดินทางไปหาปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับ เพื่อตามแนวทาง รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายกับลาวพัฒนามาให้พี่น้องเฮานะครับ เอาบ่ชัดเจนบ่แจ้งเด้อพี่น้องเสียเอา เอาลงข้างล่างจังค่อยสิ เห็นชัดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ ครับแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม